สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ Captain MUAL สองศูนย์สองเจ็ด วันนี้กัปตันมวลพา เอฟ ซี มา ชมและชิม อาหารที่ ร้านบุญเขาใหญ่นะครับ ที่เห็นนี่เป็นภาพบรรยากาศภายในร้านเขา มีด้วยกันสองชั้นนะ ประดับประดาไปด้วยไม้กวาดนะผมว่า แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น ข้าวบาเล่ มาลองรับชมกันได้นะครับ ประดับประดาไปด้วย ดอกเฮิร์บหรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองถาม น้องๆดู หลังคาเพดานกันนะ เป็น ประดับไปด้วยข้าวบาเล่ ที่เห็นไกลๆนู้นก็จะเป็นครัวครับ สำหรับรายการอาหารก็ จะมี เมนูก็จะเริ่มจากของหวานก่อนนะเป็นแบบ toast ก่อน หน้าต่อไปก็จะเป็น appetizer ดูเอาเองแล้วกันนะ ภาษาอังกฤษกัปตันมวลไม่ค่อยสันทัด แต่ที่ชอบก็คือตัวนี้ครับ เห็ดทัฟเฟิล ซุปเห็ดทัฟเฟิลกับครัวซองอร่อยมาก แล้วก็มีปูหรือกุ้ง หน้าต่อมาก็จะเป็นพวก แฮมเบอร์เกอร์ของร้านบุญเขา ทำจากเนย นมของ ปากช่อง ส่วนพวกเนื้อ ก็เนื้อวัวแถวๆนี้นะครับ ส่วนของสลัด ก็จะมีตาม ที่เห็นนี่ เป็น signature ยูสุ green salad ส่วนตรงนี้จะเป็นเบอร์เกอร์ นี่ก็จะเป็นเบอร์เกอร์อยู่นะ มี Morning Burger มี Triple Yellow Layer ของ sausage หรือไส้กรอกก็มีนะครับ พาสต้าเขาก็อร่อยนะ โดยเฉพาะ ไอ้พาสต้าเส้น พาสต้าแล้วก็มีมันปู รสชาติอร่อยมาก ตัวนี้นะ พาสต้าครีมมันปู ส่วนที่ไม่ได้ลองก็คือบาร์บีคิว pork rib แล้วก็สเต็กนะ เพราะว่าสเต็กกินเบื่อแล้ว ภายในร้านอาหารก็ จะ เป็น สองชั้นนะ ตอนนี้เรานั่งกันชั้นล่าง มีแอร์โฮสเตสไหนแอร์โฮสเตสข้างหน้ามาหน่อยดิ นี่ โอ้โห มี mini love ซะด้วยนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศ รอบๆก่อนนะ เราสั่งอาหารก็เรียบร้อยแล้ว แต่ที่นี่เขา signature เขาคืออะไร คือครัวซองกับอะไรเนี่ย ครีมลาบอ่ะ โอ้ เดี๋ยวต้องลองชิมหน่อยนะ ว่าอร่อยหรือเปล่า ลองชิมกันเลยนะ จิ้มเหรอ
เมียน
เอ็มจิ้มไงวะ
เอามันตักก็คือตักเลยอย่างแข็งดึง
อืม ต้องใช้มีดหรือส้อม
ลองชิมครีมดู
ลองดูซิว่าครีมอร่อยไหม
แม่ก็ตะควาน
ลองตักครีมมากินกันหน่อยดิ ครีมลาบเหรอเนี่ย อืม รสชาติก็แปลกๆนะ
ที่แบบ
อืม รสชาติแปลกๆ อร่อยดีมั้ยโอเค สำหรับจานนี้ก็เป็นสปาเกตตี้ป่ะฮะ
เบสโซ
สปาเกตตี้มันปู มันปูนาใช่ไหมหรือมันปูอะไร เดี๋ยวมาลองชิมกัน โอเค มาลองชิมกันนะครับ ว่าสปาเกตตี้มันปู อืม รสชาติดี มีไข่ปูด้วยนะ อืม ก็ได้ จานต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ ชื่อว่าเบอร์เกอร์บุญ แล้วก็มี เอ่อ สลัดนะ มีน้ำด้วย
ไข่น่ารัก
เดี๋ยวมารอชมกันสิ รอชมรอชิมว่าอร่อยไหม สำหรับแฮมเบอร์เกอร์เนี้ยก็เป็น เอ่อ แป้งนำมาจากฮอกไกโดนะ ส่วนนมเนี่ยก็เอามาจากฟาร์มในอำเภอปากช่อง แล้วก็จะมีเขาใหญ่วานิลาบีน แล้วก็เนยนะครับ เดี๋ยวมารอชมรอชิมกันว่าจะอร่อยไหม จานนี้จะเป็นอุด้ง อุด้งอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองกินดูว่ารสชาติเป็นไงสำหรับอันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบมากเลยนะ ก็คือซุปเห็ดทรัฟเฟิล แล้วก็มีครัวซองให้จิ้มด้วย อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ ต้องลองชิมก่อนถึงจะบอกได้นะ แอร์โฮสเตสหั่นแฮมเบอร์เกอร์ มาทดลองชิมดูว่าจะอร่อยไหม
หั่นแรงๆเลยไม่กลัว
มันจะกลัวขาด <laughs> กลัวมันจะกระเด็นใช่ไหม
ไม่ใช่ กระเด็น
ทุกอย่างน่ากินหมดนะ แต่รสชาติก็โอเคอร่อย โดยเฉพาะไอ้สปาเกตตี้มันปูเนี่ย อร่อยมาก ราดถ้าราด ลองราดดู อันนี้เป็น ซุปเห็ดทรัฟเฟิลกับครัวซองนี่มัน
อืมกินอย่างนั้นน่ะร้อน
อร่อยนะ จะบอกให้ อืมอืมกลิ่นหอม เห็ดทรัฟเฟิล หอมมาก มาลองชิมเห็ด ซุปเห็ดทรัฟเฟิล ว่าจะอร่อยไหม อืมอร่อย ไม่ไม่มีกลิ่นไอ้เห็ด แรงมากเหมือนกับที่ ไปกินที่ร้าน เมื่อวานซืนนี้นะ อร่อยก็ได้ อันนี้เป็น ใช้น้ำผัดหมี่โคราช เป็นมิชลินสามดาวเลยเหรอจานเนี้ย รสชาติเป็นไง เค็มเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาลองชิมดูนะ ระดับมิชลินสามดาวดูซิว่า อร่อยขนาดไหนนะ เส้นอูด้งใช่ไหม
ตัดก่อนพ่อ
มันต้องดูดเลย อูด้งสามดาว อืมเส้นนุ่ม แล้วก็รสชาติ มีโคราชใช่ไหม ถ้าไม่บอกไม่รู้เนี่ยก็มีโคราช โอเค เหมือนกินผัดหมี่โคราช ชิมเบอร์เกอร์กันมากให้ลูกชายตัดให้ก่อน ว่าอร่อยไหม แล้วก็ ยกมาให้พ่อด้วย เฮ้ย ลองกินเบอร์เกอร์หน่อยดิ ใช้ช้อนเนี่ย กินเบอร์เกอร์จริงๆก็ต้องใช้มือนะ โอเค ผ่านอร่อย